เรามาพูดคุยหลังเกมกันสักนิดนึงครับว่าเป็นอย่างไรนะครับสำหรับทางด้านของ Pink Spider กับอารันมาเร่นะครับก็จบไปครับเป็น Pink Spider ครับที่ชนะไปได้สามต่อศูนย์เซตครับ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า สิบแปดต่อยี่สิบห้า และ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า นะครับวันนี้อารันมาเร่ครับก็มียูฟ่าของเรานะครับในการลงเล่นนะครับวันนี้ยูฟ่าโอ๊กมองว่าในส่วนตัวของโอ๊กนะโอ๊กมองว่าถือว่าโอเคมากๆนะครับในเกมเกมแรกที่เล่นกับทางด้านของอารันมาเร่ในการเจอ Pink Spider นะครับก็วันนี้ยูฟ่าเกมรับเนี่ยโอ๊กมองว่าทำได้ดีมากๆนะ เกมรับทำได้ดีมากๆครับการยืนตำแหน่งดีการรับบอลแรกดีมากๆครับโอเคแหละถึงแม้ว่ามันอาจจะมีจังหวะที่อาจจะรับพลาดไปบ้างอะไรแบบนี้แต่โดยรวมแล้วเนี่ยโอ๊กถือว่ายูฟ่าสอบผ่านเลยในเรื่องเกมรับนะครับการยืนตำแหน่งก็ดีมากๆส่วนในเรื่องของเกมรุกครับอันนี้โอ๊กมองว่าอาจจะต้องมีการเพิ่มเติมกันต่อไปในอนาคตนะครับเพราะว่าตัวยูฟ่าเองเนี่ยน้องเคยบาดเจ็บหนักมาแล้วนะในเรื่องเกมรุกเนี่ยเราจะเห็นว่าเซตแรกเนี่ยเราก็อาจจะมีมีจังหวะที่ยูฟ่าอาจจะ ตีเขาเรียกว่าขาดขาดเกินเกินไปบ้างนะครับแต่พอเซตสองเนี่ยก็ทำได้ดีขึ้นนะนะครับในการโจมตีดูเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นนะครับก็จบไปครับยูฟ่าทำไปสิบสองแต้ม นะครับในเกมวันนี้นะซึ่ง โอ๊กถือว่าโอเคมากๆนะครับถือว่าโอเคมากๆกับเกมที่เจออย่าง Pink Spider เนี่ยเพื่อนๆเพราะเราก็ต้องยอมรับกันจริงๆว่า ทีมอย่าง Pink นะครับที่มีเจ๊คิมอยู่เนี่ยมีกัปตันคิมอยู่เนี่ยโอ้โหแข็งแกร่งจริงๆครับเพื่อนๆ คือเป็นอะไรที่ สู้ได้แบบยากจริงๆครับคิมเองก็เป็นระดับ World Class เพื่อนๆเขาเป็นตำนานระดับ World Class จริงๆ นะครับก็ถือว่าคิมก็ทำผลงานได้ดีจริงๆนะครับเป็นเป็นเป็นตัวที่จะหาที่แบบว่าทางออกให้สำหรับทางด้านของ Pink Spider ได้เลยนะครับยูฟ่าโดยรวมแล้วครับเกมรับดีนะครับเกมรับดีการเสิร์ฟดีนะครับการเสิร์ฟดีส่วนในเรื่องเกมรุกเนี่ยโอ๊กว่าเดี๋ยวก็ไปเพิ่มเติมกันได้นะครับยูฟ่าก็มีจังหวะที่โอ๊กมองว่าดูดีขึ้นเรื่อยๆในการเล่นเกมรุกนะครับการเล่นมากขึ้นจังหวะตีทัชจังหวะการแก้ไขอะไรแบบนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคมากๆนะครับในอนาคตก็ เขาเรียกว่า มีการเพิ่มเติมอย่างแน่นอนนะครับจริงๆทีมอารันมาเร่เนี่ยไม่ใช่แค่ยูฟ่าคนเดียวที่อาจจะต้องเพิ่มเติมในเกมรุกนะโอ๊กว่าก็ต้องเพิ่มเติมกันทั้งทีมแหละ นะครับเพราะว่าในจังหวะหลายๆจังหวะก็อาจจะมีความผิดพลาดอะไรกันอยู่นะโอ๊กเชื่อว่าตอนนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆที่ยูฟ่าเองเนี่ยเข้าไปไม่ได้หมายความว่ายูฟ่าต้องไปวิ่งไล่ตามคนอื่นแต่หมายความว่ายูฟ่าเข้าไปเนี่ยผลงานก็วันนี้โอ๊กถือว่ายูฟ่าก็ถือว่าโดดเด่นในระดับหนึ่งเลยนะเข้าไปเนี่ยก็เหมือนกับการร่วมกันสร้างทีมขึ้นมาใหม่นะครับแล้วโดยตัวของยูฟ่าเองนะครับเราจะเห็นว่าตัวของยูฟ่ามีความ friendly ค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วก็ คนในทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดู enjoy ดูดูดู friendly กับทางยูฟ่าเนี่ยซึ่งโอ๊กมองว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับในเรื่องของการปรับตัวเราจะเห็นว่าในจง ไอ จี อะไรแบบนี้ยูฟ่าเองก็อยู่กับเพื่อนๆยิ้มแย้มแจ่มใสภายในทีมอะไรแบบนี้โอ๊กว่ามันสร้างบรรยากาศทีมที่ดีด้วยส่วนวันนี้ ถามว่าอารันมาเล่เล่นแย่ไหมเนี่ยในมุมของโอ๊กจริงๆก็ไม่ได้แย่นะจริงๆก็ไม่ได้แย่เพราะเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าอารันมาเล่ก็เป็นรองอยู่แล้วนะครับทางฝั่ง Pink Spider เนี่ยเขาก็อุดมไปด้วยทีมชาติเกาหลีนะทีมชาติเกาหลีทั้งนั้นเลยนะแล้วก็มีตำนานที่ต้องบอกว่าคิมเนี่ยไม่ใช่แค่ตำนานของเกาหลีไม่ใช่ตำนานแค่เอเชียเขาเป็นระดับ world class ตำนานนักกีฬาวอลเลย์บอลของโลกอ่ะเพื่อนๆนะครับแล้วก็ยังคงแข็งแกร่งยังคงทำได้ดีเสมอนะครับส่วนบทบาทของยูฟ่าในอนาคตต่อไปเนี่ยโอ๊กเชื่อว่าก็น่าจะเป็นตัวหลักของอารันมาเล่แหละเพื่อนๆเพราะว่า ตอนนี้เท่าที่ดูนะยูฟ่าเองก็ถือว่าเป็นตัวหลักในการโจมตีนะครับซึ่งวันนี้บททดสอบของยูฟ่าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแข็งนิดนึงนะครับนั่นก็คือเจอเจ๊คิมเนี่ยแหละขึ้นมาบล็อกด้วยแล้วก็มีหัวเสานะครับคนอื่นๆเนี่ยที่ก็ตัวสูงเหมือนกันนะครับก็อย่างเช่นเป็นบีหลังนะทางด้านของทุสคู่เนี่ยก็สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะคิมนี่ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเหมือนกันนะครับแล้วก็ middle block เนี่ยของทางฝั่งของพิงค์เนี่ยโอ้โห หัวลู่เล่ยนะครับหัวลู่เล่ยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบหกครับของจีนนะครับมันมันมันก็เป็นเป็นเป็นบล็อกที่สูงมากๆแต่ถือว่าวันนี้สิบสองแต้มที่ยูฟ่าทำได้เนี่ยโอ๊กว่าก็ถือว่าโอเคนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับเพียงแต่ว่าก็ อาจจะต้องเพิ่มเติมอะไรกันต่อไปนะเกมรุกก็ว่ากันไปส่วนเกมรับเนี่ยโอ๊กว่าดูดีมากๆเลยนะครับคือยูฟ่ามี sense ในการเล่นเกมรับที่ดีเกมรุกเนี่ยบางจังหวะเราจะเห็นว่าอย่างบางทียูฟ่าตีแล้วโดนบล็อกได้นะครับแต้มถัดมาเนี่ยยูฟ่าก็สามารถเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้จากการตี touch อะไรแบบนี้มันหมายความว่ายูฟ่าเองก็มีการแก้ไขนะครับอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะครับโดยรวมแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะ โดยรวมแล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับในอนาคตก็เพิ่มเติมกันต่อไปแล้วโอ๊กเชื่อว่าอย่างที่บอกไปเนาะในในเรื่องของยูฟ่าก็คงจะเป็นตัวหลักของอารันมาเล่ต่อไปครับแล้วก็การที่ยูฟ่าย้ายมาอารันมาเล่เนี่ยเพื่อนๆทีมเนี่ย โอ๊กว่ามันเป็นอะไรที่เหมาะสมนะเพราะว่ายูฟ่ามาญี่ปุ่นครั้งแรกใช่ไหมทีมอารันมาเล่เองเนี่ยครับเขาก็ไม่ใช่ทีมใหญ่เป็นทีมที่มีขนาดที่เหมาะสมนะครับกับการที่จะให้ยูฟ่าเนี่ยมีเวลาในการลงเล่นเยอะๆนะครับมีแมตช์เขาเรียกแมตช์ในการลงเล่นเยอะๆแล้วก็มีเวลาที่จะพัฒนา ฝีมือเยอะๆเลยนะครับก็โอ๊กว่าเหมาะสมนะครับการย้ายมาอารันมาเร่เนี่ยโอ๊กเชื่อว่ายูฟ่าได้เล่นอย่างต่อเนื่องได้เล่นอย่างสม่ำเสมอแน่นอนถ้าเกิดไปทีมที่ใหญ่กว่านี้โอกาสในการลงเล่นก็อาจจะน้อยลงนะครับก็เป็นสิ่งที่ จะต้องร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจอารันมาเร่กันต่อไปครับโอ๊คเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมเลยแหละที่แฟนๆชาวไทยของเราเนี่ยตามเชียร์กันตลอดอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามันน่าดูจริงๆมันน่าดูจริงๆครับคือด้วยความที่ทีมเนี้ยโอ๊คมองแล้วทีมสปิริตค่อนข้างดีนะเราจะเห็นได้ว่าจังหวะทำเสียเนี่ยทุกคนก็ให้กำลังใจกันนะครับจังหวะได้ก็ดีใจไปด้วยกันเหมือนเล่นแบบว่าเต็มที่อ่ะคือแพ้ก็ไม่เป็นไรแบบลุยกันเต็มที่ครับทีมสปิริตค่อนข้างดีเราดูไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นอะไรที่อมยิ้มไปด้วยนะครับก็ว่ากันต่อไปนะครับนัดต่อไปนะของทางฝั่งของ อาอารันมาเร่นะครับก็จะเจอกับ ไอ บี เค แล้วนะครับเพื่อนๆ จะเจอกับ ไอ บี เค แล้วนะครับซึ่งก็น่าดูมากๆครับโอ๊คเชื่อว่าเจอกับ ไอ บี เค เนี่ยงานก็จะไม่หนักเท่าพิงค์แน่ๆแหละคือพิงค์เนี่ยมันหนักมากๆอันนี้ต้องยอมรับกันจริงๆนะครับต่อไปเจอ ไอ บี เค นะครับทีมของยูฟ่าเนี่ยจะเจอวันที่สองตุลานะครับนั่นก็คือวันพุธนั่นเอง นะฮะเวลาบ่ายโมงครึ่งเหมือนเดิม นะครับเราก็มาร่วมเชียร์กันได้นะครับทีมของ ไอ บี เค จะเจอกับทางด้านของอารันมาเร่นะครับก็โอ๊คเชื่อว่ามันจะสูสีกว่านี้นะครับเพราะว่าเจอพิงค์เนี่ยต้องยอมรับว่าโอ้พิงค์ที่มีเจ๊คิมเนี่ยเอาตรงคุณใดก็เหนื่อย <laughs> เอาตรงๆคุณใดก็เหนื่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็อ้าวรอดูกันต่อไปนะครับสำหรับทางด้านของอารันมาเร่ที่จะเจอกับ ไอ บี เค นะส่วนทางด้านของน้องสองวิวีสีทองนะครับพรุ่งนี้ จะเล่นนะพรุ่งนี้จะเล่นนะครับเจอกับทางด้านของ จี เอส Caltex นะครับจะเจอกันเนี่ยเวลา ห้าโมงเย็นโอ้โหดุเดือดแน่นอนครับ จี เอส Caltex ก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่แข็งนะครับจะเจอกับฮุนไดในวันพรุ่งนี้นะครับก็มีวอลเลย์บอลดูกันตลอดเหมือนกันนะพวกเรานะนะครับก็ถัดจากวันที่วันที่หนึ่งเนี่ยน้องสองเจอ จี เอส ใช่ไหมวันที่สองยูฟ่าเจอ ไอ บี เค แล้วก็วันที่สามครับก็จะเป็นทางด้านของ น้องสองเนี่ยครับเจอกับทางด้านของ High Pass นะครับแล้วก็มีวันที่สี่วันหนึ่งนะครับยูฟ่านะครับจะเจอกับเลสปาร์คเจอทีมของเมกาวาตีนะโอ้โห ดุเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับถ้วยโคโวคัพนะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆเนาะสรุปหลังเกมก็เป็นอะไรที่ มีความสุขนะครับกับการเล่นของยูฟ่าในการเล่น กับอารันมาเร่ในครั้งนี้นะโอ๊กว่าโอเคมากๆเลยนะครับอ่ะวันนี้เกอร์ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ